วันนี้จะพามาทำบราวนี่นะคะ ง่ายๆสไตล์แม่น้องภูมินะคะ ก็จะมีผงโกโก้นะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดโกโก้ไว้ตกแต่งหน้าเนาะ ก็จะเป็นอัลมอนด์สไลด์ใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ตกแต่งหน้า แล้วก็จะมี น้ำเชื่อมหญ้าหวาน หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ แม่น้องภูมิจะชอบใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่า มันสะดวกง่ายดี แล้วก็นม มีนมแล้วก็มันหวานมันม่วงหรือว่ามันฝรั่งได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปอกมันแล้วก็เอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะต้มประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วปิดไฟแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาบดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาบดนะคะ มาบดมันให้ละเอียดนะคะ บดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่ผงโกโก้นะคะ เรามาใส่ผงโกโก้กัน เนี่ยค่ะ ใส่แล้วแล้วก็จะมาคลุกให้เข้ากันนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่นมนะคะ ใส่นมลงไป แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมหญ้าหวานนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่พิมพ์เลยนะคะ นี่นะคะ แม่น้องภูมิก็จะวางใส่พลาสติก ไอ้กล่องพลาสติกนะคะ ก็จะรองกระดาษมันนะคะ กระดาษไขก็จะ เทลงไปเลยนะคะ เทบราวนี่เราลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเกลี่ยเนาะ เกลี่ยหน้าเขาให้เท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งหน้ากันเลยนะ เราก็จะโรยหน้าเขาแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาช้อนกดเนาะ กด ช้อนกดหน้าเขาลง แล้วก็จะเอาไปแช่ในช่องฟิตนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา ถ้าใครจะตัดไว้เลยก็ได้นะคะ ทำเป็นรอยตัดไว้เลย แต่ว่าแม่น้องภูมิจะมาตัดทีหลังนะคะ อันนี้ก็เอาช้อนกดแล้ว แล้วก็จะไปใส่ช่องฟิตเลยค่ะ เดี๋ยวมาดู หลังจากที่เขาเซตตัวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราแช่ในช่องฟิตนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เกือบชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกออกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บราวนี่แบบว่าไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องอบ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหม เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะหักให้ดูเห็นไหม นี่นะคะ บราวนี่มัน มันหวาน มันหวานกับ กับมันฝรั่ง เนาะ นี่เห็นไหม น่าทานไหมคะ บราวนี่ของเราแช่ในช่องฟิตนะคะ เราไม่ได้อบได้อะไรนะคะ นี่แม่น้องภูมิก็จะทำการตัดไว้ เห็นไหมคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ สไตล์แม่น้องภูมิค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องภูมิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ ลาไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ